สวัสดีครับ พบกับ Superbike Podcast กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้า KTM RC8C ตัวแรงสเปครถแข่งสำหรับซิ่งในสนามเท่านั้นกันนะครับ สำหรับเจ้า KTM RC 8C คันนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าคลอดออกมาจาก pit lane แล้วคลานเข้าไปพร้อมวิ่งบน grid ทันทีนะครับ เพราะว่ามันคือรถซิ่งสำหรับใช้งานในสนามเท่านั้น และผลิตขึ้นอย่างจำนวนจำกัดเพียง 100 คัน เพื่อตอบสนองนักบิดเลือดสีส้มที่ชอบจะพิชิต apex สมกับสโลแกน Ready to Race จริง ๆ นะครับ เจ้า RC8C มันคือรถแข่งน้ำหนักเบาที่สร้างขึ้นมาอย่างมีจุดประสงค์นะครับ มันมีขุมพลัง LC8C เช่นเดียวกับ KTM 890 Duke R ซึ่งออกแบบมาให้พร้อมใช้งานในสนามพร้อมกับของแต่งระดับ high-end เพื่อที่จะทำให้เจ้าโมเดลนี้มีความใกล้เคียงกับรถแข่งจากทีมโรงงานมากที่สุด โดยไม่ต้องการทีมงานพิเศษเพื่อมาคอยดูแลมัน ตัวรถนะครับจะมี fairing และ winglet GRP ซึ่งเป็นคาร์บอน Kevlar โดยได้แรงบันดาลใจมาจากเจ้า KTM RC16 ในส่วนของขุมพลังนั้นจะเป็นเครื่องยนต์ LC8C ซึ่งเป็นเครื่องยนต์แบบ 2 สูบเรียงขนาด 889 cc ให้แรงม้าสูงสุด 128 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ 101 นิวตันเมตร ติดตั้งลงบนเฟรมแบบท่อกลมที่ทำมาจากโลหะผสมพิเศษ chromoly ตัวรถยังมีการดีไซน์ถังน้ำมันมาเป็นพิเศษ โดยเป็นการ built-in ถังน้ำมันน้ำหนักเบาขนาด 16 ลิตรไว้ในเบาะนั่งนะครับ และใช้ช่วงล่างระดับโปรจาก WP ระบบกันสะเทือนด้านหน้าจะเป็น WP Apex Pro 7543 นะครับ เป็นโช้คหัวกลับแบบ Closed Cartridge ขนาด 43 มิลลิเมตรที่ใช้วัสดุคุณภาพสูงและมีน้ำหนักเบาในการผลิต ส่วนด้านหลังจะเป็น WP Apex Pro 7746 โช้คเดี่ยว พร้อมตัวปรับ preload ที่สามารถปรับแต่งให้เข้ากับผู้ขับขี่ได้ง่าย และแน่นอนว่ายังปรับ High และ Low Speed Compression รวมถึง Rebound ได้อีกด้วย ระบบเบรกด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกคู่แบบ Floating ขนาด 290 มิลลิเมตรพร้อมคาลิเปอร์เบรก Brembo Stylema พร้อมเลือกสกรูไทเทเนียมมายึดจานเอาไว้ ด้านหลังเป็นดิสเบรกเดี่ยวขนาด 230 มิลลิเมตรและคาลิเปอร์เบรก Brembo แบบ 2 pot ส่วนด้านบนยังมีปั๊มบน Brembo 19 RCS Corsa Corta หรือที่บ้านเราชอบเรียกว่าปั๊มบนอิตาลี เพื่อให้สามารถควบคุมเบรกได้ดั่งใจนึกนะครับ และด้วยการที่มันเป็นรถสนาม มันจึงเลือกใช้ยางสำหรับแข่งอย่างยาง slick Pirelli Diablo Superbike Slick SC1 รัดไปกับล้อ forged Dymax น้ำหนักเบา พร้อมกับชุด fairing ที่เลือกใช้ระบบ Quick Release หรือถอดไว รวมไปถึงฟังก์ชันสำหรับสนามอย่างแท้จริงอย่างหน้าจอเรือนไมล์ขนาด 5.5 นิ้ว พร้อมตัวเก็บข้อมูลหรือ Data Logger AIM MXS 1.2 Race ซึ่งสามารถนำข้อมูลต่างๆ ไปวิเคราะห์และพัฒนาผ่านแอปพลิเคชัน AIM Race Studio ได้ สรุปสั้นๆกันอีกทีนะครับ ก็คือเจ้า KTM RC 8C คันนี้นะครับ ผลิตเพียง 100 คันเท่านั้น โดยเป็นการผลิตแบบประกอบมือและใช้งานในสนามเท่านั้นนะครับ มีความแรง 128 ม้า น้ำหนักรถเปล่าเพียง 140 กิโลกรัมทำให้ได้อัตราส่วนแรงม้าใกล้เคียง 1 ต่อ 1 มาก มีปลายท่อสูตรไทเทเนียม Akrapovic ส่วนคอท่อยังเป็นสเตนเลสสตีลอยู่ มีระบบ Airbox และกรองอากาศแบบ racing ใช้เฟรมสั่งทำพิเศษจากวัสดุ chromoly นะครับ มีระบบกันสะเทือนจาก WP Apex Pro นะครับ ระบบเบรกสเปกซิ่งจาก Brembo ส่วนสายเบรกจะเป็นของ Hel นะครับ ล้อจะเป็นล้อฟอสน้ำหนักเบาพิเศษจาก Dymax UP7X นะครับ มียางเป็นยาง slick Pirelli Diablo Superbike Slick SC1 นะครับ สุดท้ายนะครับ รถจะเปิดให้ pre-order ในวันที่ 22 กรกฎาคม เวลา 3 ทุ่มของบ้านเรานะครับ ซึ่งมีการเปิดราคามาที่ประมาณ 1,280,000 บาทนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นรถสนามที่มีความใกล้เคียงกับรถแข่งของทีมโรงงานเป็นอย่างมากนะครับ ใครมีเงินเหลือก็ควรค่าที่จะครอบครองไว้สักคันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Superbike ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรานะครับ รวมถึงสามารถเข้าไปติดตามพวกเราผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ